มาแล้วครับเพื่อนๆสมาชิกกับรถมือสอง Channel Honda Accord สามจุดศูนย์ ตัวซันรูฟรุ่นท็อปสุด ปี สองพันสาม ครับ คันนี้ติดตั้ง แอล พี จี มาให้แล้ว ราคาตัดสดเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้ตัวซันรูฟท็อปๆจัดทรงล้อแม็กแต่งหล่อมาให้ด้วย สีบางๆ สวยๆ เลยครับคันนี้ รีบมาดูรถได้เลย รถจอดอยู่บางบัวทองเพื่อนๆ เป็นศูนย์รวมรถยนต์มือสองที่คัดสรรมาให้กับสมาชิก แล้วก็มีการดูแลหลังการขายได้อย่างดีเยี่ยมครับ คันนี้ราคาปรับลงมาแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเป็นของขวัญปีใหม่และกันเพื่อนๆ ใครหารถประหยัดน้ำมัน และเป็นไซส์ซีดานสวยๆ พรีเมียม ตอนเป็นป้ายแดงราคาล้านกว่าเพื่อนๆ วันนี้เหลือเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แบ่งปันกันไป ใครชอบคันนี้รีบจองมาด่วน ส่วนต่างจังหวัดวิดีโอคอลได้นะครับ ดูทุกซอกทุกมุมดูน็อตทุกรายละเอียดช่วงล่างได้หมดเลยนะฮะ เอาที่ชอบแล้วก็นัดหมายการมารับรถได้เลย ที่นี่ส่งมอบรถขายกันทุกวัน ปังปังปังเลยนะครับเพื่อนๆ ไม่ผิดหวังคันนี้ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครชอบ Accord ตัวนี้ตัวท็อปสุด rare item สุดๆเลย แอล พี จี ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วมาตรฐานตรวจสอบให้เรียบร้อย พร้อมขับขี่พร้อมใช้ หากไม่ชอบก็ถอดออกได้ ขับเป็นเบนซินปกติก็ได้เช่นเดียวกันครับ สวยๆเลยครับเพื่อนๆ รีบมาด่วนเลยหล่อมากๆ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ด่วน